ไป after party ดีกว่า
ค่ะ
ควันหลงงานอ
ออสการ์อืม
อสการ์ค่ะครั้งที่ 86 นะคะ ที่เกิดขึ้นมีซุปตาร์คนดังอย่างเซเรน่า วิลเลียมไปร่วมงาน after party ด้วยค่ะ
อ๋อ ก็นึกว่าเกี่ยวอะไรกับกีฬาอ๋อมีนักกีฬาไปร่วมด้วย
ในฐานะ
เออ
celeb
อื
you know
ม
สลับสลับ
celeb I am celeb you know นะคะ
ภาษานี่มันภาษา
เซเซแล้ว
อะไรเนี่ย
เซ
celebrity <laughs> I'm Sarah
เซเลบหรือเซแล้ว เซแล้ว
I am Sarah นะคะราชินีลูกสักหลาดค่ะเซเรนาสลัดคราบจอมพลังบนคอร์ดด้วยชุดนี้นี่แหละค่ะเป็นสาวหวาน
เออ อืม อืม
เดินเข้างานเลิศเลิศเชิดเชิดนะคะ
อืม
ในงาน Vanity Fair Oscar Party ค่ะที่เวสต์ฮอลลีวูดแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เด่นมาก
อืม
ระดับเซเรน่าแล้ว
ขอบอก
อย่าอึ้งสิคะบอสอย่าอึ้ง
ธรรมดาไม่ได้ ธรรมดาไม่ได้หรอกครับ
ใช่ไหมแหมดูริมฝีปากของเธอซะก่อน
อืม
อยากรู้ว่าใช้เวลาแต่งนานไหมอ่ะ
โอ้แต่
อันนี้ไม่ใช่วิกผมนะของจริง
อ่า
อืม
โอ้แต่สวยนะ
เป๊ะไหม ใช
ครับ
สวย่เลยอ่ะชุดอะไรเงี้ยเป๊ะ
อืม
โอ้ขอบอกว่าชุดนี้นะคะ เป็นราตรียาวสีชมพูอย่างที่เห็น และเป็นสีชมพูอ่อนด้วยนี่
อืม
เมื่อกี้มันดูเกือบขาวเลยนะ
ใช่ใช่
อ่าอ่า
สีเหมือนสีขาวนะสีชมพูเหรอ
ใช่ คือสีชมพูบานเย็นมันก็จะเป็น
อ่า
อิสาราวีที่ชอบเกินไปนะคะก็เป็นแบบสีอ่อนๆหวานๆ
อืม อืม
คลาสสิกนิดหนึ่ง
นี่โทนแบบว่าใช่เบาๆดูร่องอกซะก่อน
แต่แอบเซ็กซี่โชว์ร่องอก
ใช่ ใช่นะคะ
นะครับ
แล้วยังมีซีทรูบริเวณต้นขาให้วาบวิวอีกด้วย
อ่
ค่ะ
หันซ้ายเดี๋ยวนี้
า
อืม
นี
ครับ
อ่ย่าให้เธอเดินนะ
ในช่วงมะม่วง
ตอนโพสเนี่ย
<laughs> มะม่วงกำลังจะสุกเนี่ย
โอ้โห
<laughs> กำลังจะสุก
นะดูแล้วอยาก
สับอะไร
หิวมะม่วง
คือผ้าไม่ได้ขาดใช่ไหมคะพี่
ฮะ
ฮะจ่ายเงินครบใช่ไหมคะสำหรับชุดนี้เนี่ย
อืม
ช่างเขาตั้งใจทำใช่ไหม
อืม
แน่นอนแหม
เนอะเขาบอกว่าชุดยิ่งแพงนะ เนื้อผ้ายิ่งน้อย จริงไหม
คือระดับงานระดับออสการ์นี่ก็คืออย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
อ่าเนื้อผ้าเนาะ
แหวกขนาดนี้อยู่แล้ว
เนื้อผ้าน้อยคือว่าต้องตัดเย็บเยอะไงตัดออกไปเยอะ
ค่ะ
เออก็เลยแพง นะฮะ
<laughs> เขาบอกว่า
เอออยากกินมะม่วงอกล่องละไปหาข้าวเหนียวมะม่วงกินกัน
หน้ามะม่วงด้วย
อืม
โอ
นะ
้
นี่ขอบอกว่าชุดนะคะเขาตั้งใจให้เป็นสีชมพูอ่อน
ครับ
แล้ว
มีเคล็ดลับ
ว่า
ขับผิว
อ๋อขับผิว
อ่า
ใช่
ถูกต้อง
อืมจะขับฮะ
ถ้าชมพูแก่แล้วมันจะตัดกันเนี่ยมันจะดูแบบผิวเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนี้
ค่ะ อืม แล้วบอสดูภาพของเซเรน่าทำไมย้อนมาดูน้องพริกอยู่เรื่อยๆ
ฮะ
ฮะ
เลยฮะ
เอา
วันนี้หนูใส่สีอึมครึมนะคะ
ก็มีน้องพริกกับคุณสิริลักษณ์
ฮะ เออ
จะให้ดูใคร
แหม ไม่ต้องเอาดิฉันร่วมด้วยเลย
ดูคุณสิริลักษณ์มาชั่วโมงแล้วนั่งคุยกันก็ต้องดูน้องพริกบ้าง
เออ
วันนี้พี่เดือดใส่เสื้อข้างในเห็นไหมสีชมพูอ่อนแม้
ใช่ไหม เออ
ทั้งแมทกับเซเรน่า
น้องพริกนี่ก็คล้ายๆเซเลน่านี่นะชุดนะซีทรูเหมือนกันนะที่
อืม
ใช่แต่นี่เซแล้วว่ะเซแล้วว่ะ
แขน คล้ายๆเซเลน่า
โซเซแล้วว่ะ
อ่ะ
นี่
สวยๆนะคะนำมาฝากกันเออ
สวยเนาะ ใช่ค่ะคือเซเรน่านะคะเพิ่งประกาศยืนยันไม่ลงแข่งขันในศึกเทนนิส WTA ทัวร์นะคะรายการปาริบานะคะ
ค่ะ
BNP ปาริบาก็เลยทำให้ BNP ปาริบาโอเพนค่ะที่อินเดียนเวลนะคะในสัปดาห์นี้
ครับ
เธอก็เลยว่าง และทีนี้ก็มีคนชวนไปร่วมงานเนี่ยเขาก็เลยไม่ปฏิเสธเลยยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ
อืม
อืม